สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมพาใส่เบ็ดนายามมื้อแลงครับ กินข้าวแลงแล้วกับหลานน้อย ใส่อยู่หน้าบ้านครับ ไต่เขียดมาบางหันนี่ มาใส่ เอามาเบิ่งทักษะการใส่เบ็ดเพิ่น เหยื่อเขียด บ่ต้องเอามันลงไปเลิกเด้อ เอาให้มันขาหน้ามันพอแตะน้ำเลย เฮ็ดคือคักเซียนน้อยพุ่น เบ็ดเพิ่น สี่ห้าหลัง เออ ถ้ามันละ ไปเอาเขียดมาเบิ่งกันนะ ได้หลายบ่ถุงเขียด โอ้ ไปไต่เขียดมาใส่ มีฮอดกบน้อย ไปใส่หลังที่สองบัดนี้ อันนี้ใส่หน้าบ้านนี่ครับ นี่บ้านอยู่นี่ล่ะนี่ ใส่ไฮ่นาหน้าบ้าน ใส่ไว้แล้ว มื้ออื่นเช้าเพิ่นว่าสิตื่นมายามว่าซั่น มื้ออื่นวันอาทิตย์ ตื่นสายหลายปลากินขาดเบ็ดเด้อตอนนี้ เนี่ยคือไปไกลแต่คันสองคือบ่ใส่ใกล้ๆนะ คันแรกเขาใส่พุ่นบ่ อ๋อ นี่เห็นไฟแมบๆอยู่หั่นแดงๆ คันสองใส่ไส นี่เด้ คันนี้เด้บ่ โอ้ ใส่แล้วบ่นี่ เนี่ย อิหยังมันดึงไปหั่น คือเป็นจั่งซั้น
หือ ปลา
ไปเอามาเบิ่งใหม่ก่อนน่ะ
ไปตามยกขึ้นเบิ่ง ปลาหรือเขียดดึง
โอ้ย เขียดมันเต้นขึ้นหญ้าตัวนี้ ติดเหลื่อมไว้อย่างดีครับ นี่ เหลื่อมเลย เดี๋ยวอย่าเอาลงไปเลิกติ เอาพอขาหน้ามันจุ่มน้ำก็พอ เอา ฝุ่น เซียนน้อยเพิ่นใส่ไปแล้ว เด้อ ถือถุงกระเที่ยวคือคัก เอามา มา ได้ถือให้คันเบ็ดนี่ เอามา คันเบ็ดนี่ เออ เห็นบ่ จับเขียดใส่ เขียดมันก็ไต่เองเด้ แต่ผมบ่ได้ไปถ่ายซื่อ ถ้ามันหกก็เอาอันหางเบ็ดเขี่ยๆออกอีกก็ได้ แต่นี่มันบ่หกดอก มันสิพันหญ้าบ่ เอาออกไปกลางๆ พุ่น เออ แต่แน่นๆ เด้อ ปลาค่อใหญ่กินบ่ได้กินเด้อ เอาถือ เอาอันนี้คันหนึ่ง เอาหลังหนึ่ง อันนี้มา ใส่หน้าบ้านสี่ห้าหลัง แล้วเบิ่งมื้ออื่นเช้ามี <laughs> จักหลังบ่ วังเว็นได้จักตัววังเว็นนี่
ได้ปลาค่อสอง ปลาเข็งเก้า
โอ้ ปลาค่อสอง ปลาเข็งเก้าว่าซั่น ปลาเข็งนี่ตกเบิดมื้อ นั่นน่ะ ไม้เก่านี่แหละ จั่งบ่ต้องไปสางไหม เออ ว่าแต่ขาหน้ามันแตะน้ำอะ พอดีเลย เลื่อนลงไปอีกก็ได้ เออ เลื่อนแล้วก็สั้นๆ ขึ้น เออ นั่นละ โอเคเลย แจ๋วเลย เอาอีกสองหลังใส่ให้มันเบิดโลด มีหม่องใส่บ่ นี่ก็ถนนนี่ บ่ต้องไปลุยน้ำเด้อ สร้างใส่เทิงๆ นี่ล่ะ นี่หลังหนึ่งนี่บ่เก็บขึ้นตัวนี้ หลังหนึ่งเพิ่นลืมเก็บขึ้น ถ้าอยากให้กินดี เลือกคางสีดำๆ ตัวผู้นะ ปลาจั่งมัก เออ ส่ำนี้ละ โอเค ใส่อีกบ่หลังหนึ่ง
ใส่อีก
เนี่ย มันคือพันกันแล้วล่ะ เอา เดี๋ยวก็ ถือไปถือมาพันกันซ้ำ เออ ใส่หลังนี้ ใส่บัดนี้
ทางพุ่นยังมี
เออ ใส่เบียดเบียดกันไว้โลด ห่างกันจักศอกหนึ่ง <laughs> ปลาตัวใดแล่นผ่าน มันบ่กินไง มันของเบ็ดเอา บ้านเพิ่นอยู่นี่แหละพี่น้อง หน้าบ้านข่อยไผหามาใส่ว่าซั่น ข่อยใส่ได้ผู้เดียว แต่บ่แม่นนาข่อยเด้ นาผู้อื่น หึ มันตอดแล้วบ่ นั่นว่าซั่นว่าเพิ่นว่า เออ ใส่มันไว้นี่ละ ตื่นเช้ามาได้หอยเชอรี่เลย หลังนี้บ่ได้ติดสติกเกอร์เหลื่อมไหมนี่ จำให้ได้เด้อ โอ้ เบ็ด 10 หลังมันใส่เบิดทุกหลังเลย นี่หลังนี้ก็ยังอยู่นี่ สติกเกอร์เหลื่อมๆ เขียดลอยลองๆ อยู่นี่ บ่งเสียบเลิกมาได้ก็ได้ เดี๋ยวเขียดมันตาย เสียบพอปลายมินๆ น่ะ นี่เด้ เบลหม่องนี้เด้ คือทันได้มีคนใส่ โอ้ย มันสิได้ลุยน้ำเลย นี่ๆ เดี๋ยวเบิ่งกันนะ นี่ โอ้ นี่เด้ หลังหนึ่งนี่ เอ้า หลังนี่มันคือพันจังซี่ ถอดออกก่อนนะ หลังนี้บ่กินแล้วนี่ ดึงขึ้นเลย ปลาน้อยตอด สางดีๆ กันนะ เพื่อมีปลาสลามมากิน โอ้ ใส่ใกล้กันคักแท้
บ่รู้พ่อใส่
อ๋อ นี่ ดีดน้ำดงๆ เออ นี่ใส่จังซี่พอดีนี่ เบลให้มันอยู่กลางๆ จังซี่ เอาใส่อีกหลังหนึ่งก็พอ หลังนั้นถอดออกมาโลดนั่น <laughs> ทีกันโบด หรือบ่ต้องเสียบลึกไปก็ได้ เดี๋ยวเขียดมันตายเร็ว เสียบให้มามินๆ จักหน่อย เออ หลังนี้เก็บไว้โลดนี่ เอาขึ้นไปเลย เรียบร้อย เดี๋ยวดึกๆ จั่งมายามพี่น้อง บ่ซั้นก็ถ่ายามอีกเทื่อเดียวยามมื้อเช้า ไปพาพรานน้อยอาบน้ำนอนก่อน